สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องพัดกับต้นผักหวานนะคะ นี่นะคะ ต้นผักหวานปลูกใส่ท่อนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ1 ปีนะคะ1 ปีกว่าๆนะคะ นี่นะคะ ประมาณ1 ปี 5 เดือนนะคะ นี่นะคะ ท่อนะคะ นี่ค่ะ ใครมีที่แคบปลูกใส่ท่อได้นะคะ นี่นะคะ ต้นนะคะ เป็นทรงพุ่มเยอะมากนะคะนี่ค่ะ สวยมากนะคะ แต่ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกใส่ท่อนะคะ น้องพัดจะให้ดูท่อนะคะ นี่นะคะ นี่น้องพัดจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ 1 ปีนะคะ ข้างล่างมีแต่ฝุ่นขี้วัวขี้ควายนะคะ นี่ค่ะ เขาเอารองไว้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะดูแลง่ายนะคะ ถ้าปลูกใส่ท่อนะคะ นี่นะคะ ท่อนั้นก็เหมือนกันนะคะ ต้นผักหวานนะคะ แต่ว่าน้องพัดไม่ไปถ่ายใกล้นะคะ เพราะว่าฝนมันตกนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนกันนะคะ ปลูกใส่ท่อนะคะ มาดูต้นนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันดูแลง่ายกว่ากันนะคะ แล้วก็ มันได้กินไวนะคะเพราะปลูกใส่ท่อนะคะ ปลูกได้กินไวกว่าปลูกใส่ดินธรรมดาอีกนะคะ ต้นนี้เขาปลูกไม่มีพี่เลี้ยงนะคะ แต่โตเพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ น้องพัดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครปลูกใส่ท่อจะดูแลง่ายมากเลยนะคะ นี่นะคะ น้องพัดจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ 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 สวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ ผักหวานพันธุ์สีทองนะคะ ต้นนี้ไม่มีพี่เลี้ยงนะคะ แต่ว่าโตนะคะ เพราะว่ามันปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ น้องพัดไม่อยากตากฝนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์น้องพัดนะคะ ขอบคุณค่ะ